คุณกำลังฟัง หนุ่ยคุย podcast
สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับทาง beartai POD ครับนี่คือหนุ่ยคุยนะครับผมหนุ่ยพงศ์สุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อชวนคุณผู้ชมนะครับพูดคุยเกี่ยวกับรถพลังงานไฟฟ้าที่เรียกว่ากำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก วันนี้นะครับ PHEV หรือ Plug-in Hybrid นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเภทของรถ พลังงานเขาเรียกว่า ควบคู่นะตีคู่กันมาระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า กับเครื่องยนต์ที่ยังคงใช้น้ำมันก็จริงแต่ว่าช่วยจัดสรรพลังงานให้กับการปั่นไฟไปทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยมันออกมาอย่างเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับ จะดีกว่าไหมล่ะครับถ้าเราสามารถจะจัดการและก็ควบคุมพลังงานไฟฟ้าในรถด้วยตัวเราเองได้ แนวคิดนี้นะครับทาง Mitsubishi ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็สื่อสารออกมาผ่านรถล่าสุดของเขานะครับ Mitsubishi Outlander PHEV ที่ต่อให้ไม่มีสถานีชาร์จใกล้บ้านหรือแม้แต่บ้านคุณไม่ได้ติดตั้ง Home Charger ไว้เนี่ย คุณก็ยังสามารถออกแบบการใช้งานระบบไฟฟ้าภายในตัวรถได้โดยโดยที่ไม่ต้องไปกังวลว่ารถจะดับหรือเปล่านี่ผมเองนะครับใช้ อี วี แบบ บี อี วี เต็มตัวมาสองปีกว่าแต่ผมก็รู้ดีว่าถ้าจะให้มันตรงจริต คนไทยโดยเฉพาะคอน sumer ที่ยังคงคิดมากอยู่นะว่า เดี๋ยวไม่มีไฟชาร์จน่ะจะชาร์จที่ไหนจะไปยังไงอ่าวันนี้สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็คือ PHEV นะครับซึ่งย่อมาจาก Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับทีนี้ก่อนจะอธิบายการเสียบปลั๊กชาร์จแบบเครื่องยนต์ไฮบริดนี้นะครับทวนนิดนึงว่าเมื่อ อี พี ก่อนเนี่ยเราพูดถึงแนวคิด Dendo Drive House นะออกเสียงแบบญี่ปุ่นก็ Dendo นะ การที่รถไฟฟ้าเนี่ยจะเชื่อมรถคนและบ้านไว้ด้วยกันใช่ไหมครับเราเห็นภาพแล้วว่าพลังงานจากรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีส่วนในการที่จะทำให้เกิดความหมุนเวียนใช้ในบ้านได้ด้วยนะครับคอนเซปต์นี้มิตซูบิชิเขาก็จัดการขึ้น เอาเป็นว่าผมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับถ้าใครสนใจเรื่องคอนเซปต์ Dendo Drive House ที่ว่าหมุนเวียนพลังงานระหว่างบ้านรถและคนเนี่ย คุณก็ยังสามารถจะไปฟัง อี พี ที่ผ่านมาได้นะครับไม่ spoil แล้วกันเอาเป็นว่าแนวคิดนี้น่าสนใจครับเกี่ยวกับการควบคุมพลังงานไฟฟ้าซึ่งก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเองเขาเป็นประเทศต้นแบบนะที่ เวลามี อุทกภัยหรือวินาศภัยต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะเอารถเนี่ยมาคืนไฟให้บ้านแล้วก็ทำให้บ้านเนี่ยหล่อเลี้ยงต่อไปได้นะครับ จากข่าวนี้สิบวันนะ เอาเป็นว่าทำให้คนที่ประสบเหตุต่างๆเนี่ยรอดตายมาได้แล้วเมืองไทยเราเราไม่ได้คิดว่าเราจะเกิดเหตุอะไรนี้หรอกครับแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปในป่าในเขาแล้วมันไม่มีไฟใช้จริงๆเนี่ย รถยนต์ Plug-in Hybrid เนี่ยสามารถจะช่วยได้นะครับทีนี้โดยโดยโดยคอนเซปต์ก่อน Plug-in Hybrid คืออะไร วันนี้เนี่ย เรารู้จักไฮบริดกันมาสักสิบกว่าปีเนี่ยมันก็เป็นก้าวขั้นกว่าของรถไฮบริดเดิมที่อาจจะใช้คำว่าแบตก้อนเล็กแล้วก็มาช่วยเสริมแรงเครื่องยนต์ ประหยัดน้ำมันได้นิดๆหน่อยๆนะหรือจะประหยัดมากก็แล้วแต่รุ่นที่คุณเลือกนะครับ แต่พอเป็น Plug-in Hybrid เนี่ยประหยัดได้มากแน่เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแบตมันลูกใหญ่ขึ้น และมันก็สามารถจะเสียบชาร์จนะคือเดิมแบตลูกเล็กมันไม่ต้องไปเสียบชาร์จแล้วครับเพราะว่ามันเสียเขาเรียกว่าเสียเสียงบประมาณในการติดตั้ง แต่พอวันนี้แบตลูกใหญ่กว่า พอเราเสียบปลั๊กชาร์จเหมือนรถ อี วี เนี่ยข้อดีก็คือว่า รถยนต์ได้พลังงานสองแบบเลย แบบแรกเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนใช่ไหมครับ แบบสองนี่คือเครื่องยนต์เครื่องยนต์เนี่ยเสริมแรงเวลาจะไปขึ้นเขาขึ้นเนิน หรือแม้กระทั่ง ชั่วโมงที่คุณอาจจะต้องการ ไฟฟ้าที่ ปั่นมาจากเครื่องยนต์เนี่ยอันนี้ช่วยได้ เสียบปลั๊กชาร์จได้ วันนี้เราตั้งคำถามนะว่าจะดีกว่าไหมหากไฟฟ้าที่ชาร์จเข้าไปในตัวรถเนี่ยสามารถจะเก็บ เก็บไว้ก่อนแล้วก็เก็บจนถึงขั้นแบ่งปันพลังงานนั้นต่อไปได้อีกนะครับ แนวความคิดนี้รถยนต์ Plug-in Hybrid Mitsubishi Outlander PHEV เขานำเสนอขายคอนเซปต์นี้ต่อโลกนะครับเขาบอกต่อให้ไม่มีสถานีชาร์จเลยนะคุณยังมีไฟพอใช้ ขนาดนั้นเอาเป็นว่า Mitsubishi Outlander PHEV นะครับณขณะนี้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาดที่ให้มากับตัวรถคือ สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาว อาวนี่ก็คือชั่วโมงใช่ไหมมันเป็นหน่วยการวัดขนาดของแบตเตอรี่นะ สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์ อาวต่อชั่วโมง ถามว่าถ้าเป็น บี อี วี ก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ อันนี้ก็ให้มาประมาณสัก ครึ่งหนึ่งนะหรือประมาณหนึ่งส่วนสามนะจาก บี อี วี แต่ก็ทำงานควบคู่นะครับกับเครื่องยนต์เบนซิน ออกเสียงเครื่องยนต์นี้ ไมเวกนะ ในระบบ ดี โอ เอส ซี สองจุดสี่ ลิตรนะเป็นเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ ดี โอ เอส ซี เนี่ยผมเคยเห็นอยู่ในแวดวงของยานยนต์เนี่ยก็จะมีเครื่องยนต์ในลักษณะนี้ขนาดก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ทำงานสลับสับเปลี่ยนกันอัตโนมัติไม่ต้องไปกดเองไม่ต้องไปบอกว่าช่วงนี้ฉันจะใช้มอเตอร์ช่วงนี้ฉันจะใช้เครื่องยนต์เอาเป็นว่า รถยนต์จะตอบสนองตามอัตราเร่งที่คุณใช้นะครับมอเตอร์เนี่ยนะฮะก็มีมาขับเคลื่อนนะแต่ในเครื่องยนต์นะไมเวกแบบ ดี โอ เอส ซี เนี่ย สองจุดสี่ ลิตร มีหน้าที่ช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าก็คือเป็น generator ก็มีหน้าที่ปั่นไฟใช่ไหมครับไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ขนาด สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์นี้ก็ทำให้การใช้พลังงานน้ำมันแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ ซึ่งถ้าคุณอยากจะประหยัดจริงๆคุณก็ไปเสียบปลั๊กชาร์จแต่ถ้าไม่มีโอกาสชาร์จ คุณก็ยังสามารถจะปั่นไฟจากการใช้น้ำมันนะครับ จุดเด่นดังกล่าวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า ทำให้เราสามารถควบคุมพลังงานไฟฟ้าในตัวรถได้ด้วยมือของเรา เพราะว่าการขับเคลื่อนเนี่ยจะปรับเปลี่ยนอัตโนมัติ สาม รูปแบบนะครับ โหมดแรก อี วี Mode อันนี้แน่นอนมอเตอร์ไฟฟ้าเพียวๆ ใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่งนะครับ Series Hybrid Mode ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าผสานเครื่องยนต์ช่วยเสริมกำลัง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เรียกว่า Parallel Hybrid Mode โหมดขับเคลื่อนกำลังสูงสุด แสดงผลต่อเอ่อสถานการณ์ที่ว่าเราต้องการเร่งหรือแซงขึ้นเขานะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำงานทั้งคู่เป็น Parallel นะตีคู่กันมา อันนี้ผมว่ามันก็ตอบโจทย์คนขาลุยไง บางทีไม่มั่นใจไง เอ๊ะ น้ำมัน อ่า ขออภัยไฟฟ้าจะไหวไหม ยังอยากได้การคำรามของเครื่องยนต์ อ่า จัดกันไปนะครับ ที่เด็ดฮะ ของ Mitsubishi Outlander PHEV ก็คือยังมีปุ่ม Charge แล้วก็ปุ่ม Save อันนี้ก็คือเอาไว้เก็บพลังงานไฟฟ้าในกิจกรรมต่างๆที่คุณอยากสำรองเอาไว้ใช้ เวลาคุณไปอยู่ในแคมปิ้งแล้ว คุณเข้าป่าเข้าแคมป์ไปเนี่ย แล้วคุณอยากใช้ไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย มีไฟที่ปล่อยออกมาให้นะครับ นี่ ต้องบอกแบบนี้ ปกติแล้วถ้าคุณจะ save เพื่อจะเป็นการขับเคลื่อนด้วย อี วี Mode คุณก็ทำได้ แต่ทีนี้ปุ่ม Charge ครับ ใช้เครื่องยนต์ปั่นมอเตอร์เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า สามารถเก็บเข้าแบตเตอรี่สูงสุดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย จากนั้นก็สามารถจะกดปุ่ม save อีกครั้งเพื่อให้ตัวรถเนี่ยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ให้น้อยที่สุด อันนี้ก็ถือว่าอาศัยเครื่องยนต์เข้ามาช่วยขับเคลื่อน แล้วก็เก็บไฟเอาไว้ใช้ นี่ วิธีการนี้นะครับ ก็เลยทำให้ผู้ใช้รถ Mitsubishi Outlander PHEV เนี่ยสามารถออกแบบการใช้พลังงานไฟฟ้าได้เอง ไม่ว่าจะเป็นการเซฟพลังงานไฟเอาไว้ใช้สำหรับแหล่งไฟฟ้าสำรองในตัวรถนะครับ นำมาในรูปแบบของปลั๊ก เอ ซี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ อันนี้ก็เป็นเหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยฮะ เอ ซี นี่ก็คือไฟฟ้ากระแสสลับใช่ไหม เขาให้มาในตัวรถเนี่ยสองจุดนะครับ บริเวณหลังคอนโซลกลาง แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย หรือแม้แต่ใช้เป็นแบตเตอรี่สำรองฉุกเฉินฮะ ยามที่ไฟบ้านดับ คุณสามารถจะดึงไฟจากรถเนี่ยมาช่วยได้ทันท่วงทีเช่นกันนะครับ โอ้โห อันนี้ผมก็รู้สึกทึ่งนะ เพราะว่าเราเห็นปลั๊กในรถแบบรถแพงๆอ่ะ รถราคาสักสามล้านกว่าเนี่ยมีรถตู้อะไรประมาณเนี้ย ตู้หรูด้วยนะ ไม่ใช่ตู้ธรรมดา แต่ทั้งนี้อันนี้ให้ตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แล้วก็เอาไปเสียบใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้พอสมควร อี พี ที่แล้วเราเคลมไปว่าถ้าใช้กับแอร์นี่ก็ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะฮะ แอร์นี่ก็ต้องมิตซูบิชิด้วยกันนะ <laughs> เขาคำนวณตัว บี ที ยู มาเรียบร้อย ประมาณสัก แปดพัน บี ที ยู ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ย ใช้ไปได้หลายชั่วโมงอยู่ สำหรับคนที่กังวลว่าหากบ้านหรือที่ทำงานคุณไม่มีสถานีชาร์จนะครับ ไม่มีตัว home charger คุณยังยังคงซื้อหรือถอย Mitsubishi Outlander PHEV มาขับขี่ได้ไหม คำตอบนี้ผมคิดว่า อี พี นี้ให้ความมั่นใจนะครับว่าคุณสามารถจะออกแบบการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ด้วยตัวเอง ฉะนั้นการวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆ โหมด อี วี โหมด วิ่งไปได้ ห้าสิบห้า กิโลเมตร อันนี้เพียงพอต่อการใช้งานในเมือง เวลาคุณจะเดินจะเหินไปบ้านไปที่ทำงานนะครับ ไม่ได้ออกไปปริมณฑลนะ ยังไง ห้าสิบห้า กิโลเนี่ยไปกลับได้สำหรับบ้านที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน ไปห้างสรรพสินค้าก็ยังจะเพียงพออยู่ ผมเองเอาโหมด อี วี นี้มาขับนะครับ ผมก็บอกเลยว่ามันเหมือนเดะ เหมือนเดะกับรถไฟฟ้าแบบ บี อี วี ที่ผมใช้งานอยู่แล้ว แต่การจำเป็นจะต้องเดินทางไกลครับ ด้วยความที่ปัจจุบันนี้โครงข่ายเอาจริงๆก็ไปเยอะแล้วล่ะ แต่หลายคนก็ยังกังวลใช่ไหม มันไม่เห็นนะ มันไม่ใช่ปั๊มใหญ่ๆ มันเป็นช่องจอด มันเป็นจุดที่ต้องไปใช้แอปที่ยังไม่คุ้นค้นหา เอาเป็นว่าเรื่องระยะเวลาการชาร์จนะครับ ในเรื่องของการเดินทางออกต่างจังหวัด ด้วยความที่ Mitsubishi Outlander PHEV ใช้เวลาใช้แบตไม่ได้ใหญ่มาก สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาว การชาร์จแบบ normal normal charge ปกติที่เรียกว่าเป็นหัวแบบ Type วันเนี่ยที่เขาใช้นี่นะครับ สี่ ชั่วโมง แบตเต็มร้อย แต่ถ้าคุณไปเจอพวก Quick Quick Charge นะ คือชาร์จเร็ว ซึ่งปกติเขาเป็นมาตรฐาน CHAdeMO หรือ CHAdeMO มาตรฐานญี่ปุ่นเนี่ย ยี่สิบห้า นาทีครับ เต็มครับ ทีนี้คำว่าเต็มเนี่ยของ CHAdeMO ซึ่งเป็น Quick Charge เนี่ยเขาจะเต็มได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆเขาเรียกว่าลด speed ในการชาร์จด่วนลง เพื่อถนอมแบตเตอรี่ไม่ให้แบตเนี่ยล้นนะครับ แบตเตอรี่นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูแลรักษาใช่ไหมครับ ไปอัดมันเร็วๆเนี่ยเหมือนมือถือเนี่ยต้องใช้กระบวนการคือพอได้ แปดสิบ นาที ขออภัย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยตัวชาร์จจะค่อยๆ slow ลงเป็น normal แล้วก็ทำให้เต็มร้อยได้ในเวลาที่ไกลขึ้น แต่ทั้งหมดนี้เหมาะสำหรับการเดินทางไกลครับ เพราะว่าคุณยังสามารถเติมน้ำมันเพื่อความอุ่นใจได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ พยายามนำเสนอต่อตลาดนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนไปทดลองใช้กัน ฉะนั้นเนี่ยด้วยขีดจำกัดนะครับของวันนี้นะครับ ที่เราอาจจะต้องรู้สึกอะว่าแหมถ้าจะไปไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันใจมันยังไปไม่ถึง มันยังมันยังยังไม่ได้อะคนไหนใจถึงผมก็ยินดีด้วย แต่ Mitsubishi Outlander PHEV มาเป็นตัวเลือกของตลาดณเวลานี้นะครับ ที่ทุนต้องการได้รถที่มี อ่า feeling ไฟฟ้า เพราะว่าเขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ในการขับเคลื่อน เทคโนโลยีพลังงานสะอาดแน่นอนนะครับ ฝึกความรู้สึกในการขับยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านี้ แต่วันนี้ฮะ เราจะรอไหมในเมื่อสิ่งที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมคือ พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหม มันก็เป็นฝุ่นควันที่ออกมาจากรถยนต์ จากผลวิจัยก็คือรถยนต์ดีเซลเนี่ยผลิต พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างมากมายมหาศาลกว่ารถเบนซินเยอะนะครับ แต่รถเบนซินเนี่ยก็ร่วมรับผิดชอบได้ด้วยการใช้ Plug-in Hybrid เรื่องนี้จะช่วยโลกได้อย่างมาก และโลกในวันข้างหน้า หมุนไปสู่ระบบไฟฟ้าเต็มตัวแน่นอน คุณก็จะไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังใช่ไหม คุณได้ลองสิ่งนี้ตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นไฮบริดอยู่ ผมเองเนี่ยถูกล้อนะ วันที่ซื้อรถไฮบริดแรกมาใช้เนี่ย อันนี้สิบกว่าปีที่แล้ว แหม ผมก็โดนต่อว่าใช่ไหมว่าแบตมันแพงมากไปซื้อมาทำไมรู้หรือเปล่า เดี๋ยวแบตพังเนี่ยจะเสียเป็นแสน อ่า คุณผู้ชมครับ รถ ไฮบริดเนี่ยเขาประกันแบตอยู่แล้ว จะด้วย อี วี ปัจจุบันหรือ Plug-in Hybrid เนี่ยเขาใช้เวลาการระยะระยะประกันเนี่ยค่อนข้างยาวนาน ผมเองได้ประกันคันแรกมา สิบ ปี คันที่สองเนี่ยแปดปี จะ แปด ปี สิบ ปีก็แล้วแต่ได้เปลี่ยนแน่นอนนะครับ ได้เปลี่ยนแน่นอน แล้วก็ เมื่อคุณเปลี่ยนปั๊บ คุณก็ได้ความสดใหม่ใช่ไหม เพราะว่ารถยนต์มันตัวความเป็นแบตมันพอเปลี่ยนใหม่ปั๊บ ความสึกหรอมันก็หายไปเลย มันก็มาอยู่กับแบตเตอรี่ใหม่ที่ชาร์จเต็มใช้ได้เต็มที่ นี่แหละครับ จะบอกคุณผู้ชมว่า ณวันที่หมดประกันไปแล้ว รถไฟฟ้ายังจอดอยู่บ้านผมครับ ก็คือเปลี่ยนแบตไปแล้วสองลูก นะในระยะประกัน แล้ววันนี้เนี่ยเลยระยะประกันแล้ว แต่ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆ ไอ้วันแสนกว่าวันนั้นวันนี้มันไม่ได้แพงมาก วันนี้ สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาวซึ่งเป็นขนาดของแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นมากว่าไฮบริดนะครับ Mitsubishi Outlander PHEV ก็นำเสนอสิ่งนี้ให้กับตลาดเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็ผมเองทำคลิป Mitsubishi ไปเนี่ย ต้องบอกเลยคุณผู้ชมที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนี่ย positive มากนะ positive เลย ความเป็นรถครอบครัวเนี่ยผมบอกเลยว่าโดยโจทย์เนี่ย Outlander เนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้ว ตั้งแต่แรกที่ออกรุ่นที่เป็นเบนซินมา วันนี้พอเป็น Outlander PHEV เนี่ยผมก็เลยอยากบอกเลยครับว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาเรียกว่าอยากให้ใส่เข้าไปในช้อยที่ ค่อยๆพิจารณาอย่างดีนะครับกับตัวเลือกอื่นในตลาด วันนี้เนี่ยโรงงานไทยซึ่งเป็นโรงงานของ Mitsubishi ที่มาตั้งอยู่เนี่ยนะครับเป็นตัวผลิตนะครับรุ่นนี้นะครับ Mitsubishi Outlander PHEV ก็ถือเป็น Know How นะฐานการผลิตเพื่อจะก้าวสู่ไฟฟ้าเต็มตัวในเร็วๆนี้นะครับแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ฮะกับตลาดรถยนต์ อี วี เนี่ย น่าตื่นเต้นมาก ผมคิดว่า PHEV เนี่ยสามารถรวมเป็น อี วี ได้นะแล้วก็เป็น อี วี สำหรับคนที่อาจจะยังกังวลเรื่องระยะทางไกล คุณจะไปที่ไหนก็ได้ครับ เพราะว่าสุดท้ายน้ำมันที่คุณเติมมันปั่นเป็นไฟฟ้าให้คุณใช้ และนี่ก็จะเป็นการ ก็เรียกว่าเพิ่มประสบการณ์ในการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าด้วยตัวคุณเองที่ออกแบบการใช้พลังงานได้ด้วยตัวของคุณนะครับ ยังไงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับ Dendo Drive House ใน อี พี ที่แล้ว ถ้าท่านยังไม่ได้ฟัง ผมแนะนำให้ฟังย้อน เพราะนั่นจะพูดถึงเรื่อง bidirectional charger ด้วย มันจะเป็นตัวชาร์จที่ ทำการคืนไฟให้บ้าน อันนี้นี่ช่วยเรื่องภัยพิบัติได้อย่างมากมายนะฮะ หรือว่าแม้กระทั่งช่วงไฟดับ บ้านคุณไฟไม่ขาดไปไหน เหมือนคุณมี อะไรดีอะเหมือนมี ยู พี เอส อะติดบ้านไปด้วย แต่เป็น ยู พี เอส จากรถยนต์คุณนะ น่าสนใจนะครับ วันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังนะฮะ อี พี สอง นี้ของรถ Plug-in Hybrid ที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ Mitsubishi Outlander PHEV
พบกันได้ใหม่กับหนุ่ยคุย podcast ใน beartai POD